มาอัปเดตแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มา สอง ค่ายครับ ดี แท็ก ใน AIS ในระบบเติมเงินกับ ดี แท็ก ในระบบเติมเงินนะครับ ในช่วงของระยะเวลา เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขยายไปจนกระทั่งถึง สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ข้อมูลเหมือนเดิมหมดเลยครับ สี่ เมก สิบห้า เมก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สองร้อย บาท แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ ทั้ง ดี แท็ก ในระบบเติมเงิน AIS ในระบบเติมเงินนะครับ วันนี้มี สอง ค่ายที่จะมาอัปเดตข้อมูลให้กับคุณผู้ชมกัน ส่วนเครือข่ายของ TrueMove ผมไม่มีข้อมูลเลยนะครับ TrueMove ผมไม่มีข้อมูลเลย อันนี้ต้องขอโทษสำหรับคนที่เป็นเครือข่ายของ TrueMove ด้วยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ข้อมูลมา ผมก็เลยบอกไม่ได้ว่ามีข้อมูลอัปเดตอะไรบ้างนะครับ ยังไงท่านก็ต้องติดต่อร้านค้าดูเอาเองก็แล้วกันนะครับสำหรับคนที่เป็นของเครือข่ายใน TrueMove กันอยู่ตอนนี้นะครับ มาดูตัวเลขกันก่อนนะครับ AIS ในระบบเติมเงินข้อมูลเหมือนเดิมครับ มาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นการเปิดเบอร์ใหม่ของ AIS One to Call หรือ AIS ระบบเติมเงิน หรือลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิมมาใช้ AIS ระบบเติมเงินนะครับได้หมดเลยครับ ยกเว้นซิมเบอร์เก่าสมัครไม่ได้นะครับ ลูกค้าที่เป็นเบอร์เก่าขอแสดงความเสียใจด้วยครับ เป็นแพ็กเกจโปรโมชั่นต้อนรับเดือนรอมฎอนอันประเสริฐ อันนี้สำหรับพี่น้องชาวไทยมุสลิมนะครับ อ่าเป็นแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้แต่ทุกทุกทุกศาสนาทุกเชื้อชาติ สามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้นะครับ แต่โปรโมชั่นตัวนี้คือจะอยู่อยู่ทางโซนทางใต้นะครับ มาเชียร์มาเชียร์ขายกันในทางภาคใต้ เป็นเส้นส่วนใหญ่นะครับ กับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ ซึ่งขยายระยะเวลาไปจนกระทั่งถึงสิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ส่วนจะต่ออีกหรือไม่นั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ต่ออายุอัตโนมัตินานหกรอบเหมือนเดิมครับ แล้วก็เป็นการเปิดเบอร์ใหม่ เบอร์ใหม่นั้นจะต้องเปิดเบอร์มาไม่เกินเจ็ดวัน ถ้าเกินเจ็ดวันไปแล้วมันก็สมัครไม่ได้นะครับ ย้ายค่ายมาก็จะต้องเมื่อเมื่อเครือข่ายขึ้นมาเป็น AIS ในระบบเติมเงิน เราก็จะต้องรีบกดสมัครภายในเจ็ดวันเหมือนกันนะครับ เรามาดูตัวเลขครับ สี่ เมกะบิต per sec นะครับ ไม่อั้นไม่ลด speed แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย โทรฟรีนี่ก็คือเหมือนเดิมครับ โทรฟรีครั้งหนึ่งไม่เกิน สิบห้า นาที วางสายแล้วโทรใหม่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ วางโทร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 นะครับ แล้วแต่สะดวกของท่านเลยครับ เอาไว้หูหลุดกันไปข้างนึงนะครับ สี่ เมกะบิต per sec หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนาน สามสิบ วัน รวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าหนึ่งสองศูนย์และก็สี่เหลี่ยมนะครับ กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าหนึ่งสองศูนย์และก็สี่เหลี่ยมครับ ส่วน สิบห้า เมกะบิต per sec ครับ สองร้อย บาท สามสิบ วัน กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าหนึ่งหกศูนย์สี่เหลี่ยมนะครับ กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้ หนึ่งหกศูนย์ สี่เหลี่ยมครับรอรับข้อความยืนยันก็สามารถใช้งานแพ็กเกจโปรโมชั่นกันได้เลยนะครับ ข้อความยืนยันก็ไม่เกินหนึ่งนาที ข้อความก็จะเข้ามายืนยันให้กับเราได้ ใช้งานแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซิมนี้หาซื้อได้ร้านทั่วๆไปครับ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทย สามารถที่จะหาซื้อซิมกันได้เลยนะครับ ตามร้านลูกตู้ทั่วๆไปครับ เอามาลงทะเบียนซิมเองที่บ้านก็ได้ หรือจะให้ร้านลงทะเบียนซิม หรือร้านสมัครให้ก็ได้แล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่ความถนัดของเรา ถ้าเราจะเอามาดำเนินการเองก็ลงทะเบียนซิมผ่านแอป My AIS นะครับ แล้วก็ เติมเงินเข้าไปกดรหัสตามรหัสโปรโมชั่นที่เราต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเอาตัวไหนก็แล้วแต่เรานะครับ สามสิบ เมก AIS ไม่มีนะครับ ไม่มีตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับของ AIS ในระบบเติมเงินถ้าเป็นตัว สามสิบ เมกนะครับ ทีนี้เรามาดูของ ดี แท็ก กันบ้างนะครับ ดี แท็ก ก็ดีขึ้นมาหน่อยสำหรับคนที่เป็นลูกค้าเบอร์เก่าเนี่ยสามารถที่จะติดต่อร้านค้า เพื่อที่จะดำเนินการสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นได้นะครับ เอ่อมาดูรายละเอียดนะครับของ ดี แท็ก ก็เหมือนเดิมครับ เปิดเบอร์ใหม่ ในระบบเติมเงิน ลูกค้าเบอร์เก่าก็ติดต่อร้านค้า ย้ายค่ายมา ดี แท็ก ก็รีบดำเนินการนะครับ แพ็กเกจนี้คาดว่า ดี แท็ก เนี่ยมันจะอยู่ไปสักประมาณสิบอ่าสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมผมคาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ไปถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่เราเผื่อขาดเผื่อเหลือไว้ว่า สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เช่นกันนะครับ ทั้งเน็ตไม่อั้นนะครับ แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมไม่มีอะไรผิดเพี้ยนนะครับ อ่าเบอร์นั้นเบอร์ใหม่เนี่ยจะต้องเปิดเบอร์มาไม่เกินเจ็ดวันนะครับ คนที่เป็นเบอร์เก่าก็ติดต่อร้านค้า คนที่ย้ายค่ายเบอร์เดิมมาใช้ ดี แท็ก ในระบบเติมเงินก็เมื่อขึ้นสัญญาณแล้วจะต้องรีบดำเนินการสมัครให้เสร็จภายในเจ็ดวันนะครับ ซิมก็หาซื้อได้ตามร้านลูกตู้ทั่วๆไปนะครับ กลุ่มร้านลูกตู้ครับ ติดต่อได้เลย ห้ามเอาซิมจากเซเว่นนะครับ ไม่ได้ รหัสนี้เป็นรหัสของร้านกลุ่มลูกตู้นะครับ สี่เมกะบิต per sec แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท นาน สามสิบ วัน รวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันสองเก้าหก ดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออก อ่าส่วน สิบห้า เมกะบิต per sec แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย สองร้อย บาท สามสิบ วัน รวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันห้าเจ็ดเจ็ด ดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะครับ รอรับ ข้อความยืนยันก็สามารถใช้งานแพ็กเกจโปรโมชั่นกันได้เลยนะครับ ไม่เกินหนึ่งนาที ข้อความก็จะเข้าแล้วนะครับ หรือมีข้อมูลสอบถามนะครับ ติดต่อร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลทุกสาขาครับ สาขามะนังสำนักงานใหญ่โทร ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก เก้า หก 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 สาม สาม แปด นะครับ หรือจะติดต่อผ่าน Facebook Fanpage ก็ได้นะครับ พิมพ์ค้นหาว่าร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลนะครับ แล้วมันจะมีหลายสาขาเลยครับ ท่านติดต่อสาขามะนังสำนักงานใหญ่จะรวดเร็วที่สุดนะครับ ในการขอสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ต หรือขอ รับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องราวของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะครับ นี่คือในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นที่นำมาอัปเดตในช่วงของวันที่ เก้า ถึง สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ AIS ในระบบเติมเงิน หรือ AIS วัน ทู Call นะครับ แล้วก็ ดี แท็ก ในระบบเติมเงินครับ ย้ายค่ายเบอร์เดิมมาใช้แบบเติมเงินก็สมัครได้นะครับ ทั้ง ดี แท็ก และ AIS ส่วน ดี แท็ก ลูกค้าเบอร์เก่าเบอร์เดิมนั้น จะต้องติดต่อร้านค้าเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านที่สนใจจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้รีบหน่อยก็แล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่สุดคุ้มมากๆกันเลยทีเดียวนะครับ พิเศษของ ดี แท็ก นะครับ พิเศษของ ดี แท็ก ก็คือว่า ดี แท็ก มันจะมีตัว สอง เมก หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สามสิบ วันแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วยนะครับ อันนี้ต้องติดต่อร้านค้า แล้วก็ ดี แท็ก ตัว สามสิบ เมกแถมโทรฟรีทุกเครือข่าย สองร้อยหกสิบห้า บาท สามสิบ วันนะ อันนี้ก็คือต้องติดต่อร้านค้าเช่นกันนะครับ เบอร์ใหม่เบอร์เก่าสมัครได้เลยนะครับ ต้องติดต่อร้านค้าสำหรับคนที่เป็นอของ ดี แท็ก ในระบบเติมเงินนะครับ นั่นคือแพ็กเกจโปรโมชั่นที่นำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมรับทราบกันแบบด่วนๆกันเลยนะครับแปดอ่ะขออภัย เก้า เมษายนถึง สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โปรโมชั่นนี้รีบหน่อยก็แล้วกันนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ